หากใครที่เห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน เปิดไพ่รักษาใจวันนี้ค่ะชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรจะทำยังไง ให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ วันนี้เราใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่าแจ๊ส เราไปดูกันค่ะ ว่าวันนี้ชีวิตของคุณนั้นในเรื่องความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของเรานั้นที่เกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราโดยเฉพาะคนรักของเรา เราสามารถมีความสุขกับคนรักของเราได้ค่ะ ถ้าหากว่าเรานั้นไม่คาดหวังไม่เรียกร้อง เราแค่ให้ในสิ่งที่เรานั้นมี เราให้ความรักในแบบที่เรามีค่ะ เข้าใจเขาดูแลเขาด้วยความเอาใจใส่ ไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะให้อะไรกลับคืนมาค่ะ เพราะถ้าหากว่าเราทำด้วยหัวใจแล้ว แล้วก็ความดีต่างๆจะส่งผลให้ความรักของคุณนั้นมีความสุขและมีความมั่นคงอย่างแน่นอน เพราะความเข้าอกเข้าใจกัน ความสามัคคีในการใช้ชีวิตคู่คือสิ่งสำคัญ ใจเขาใจเราเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าวันนี้เรากำลังอ่อนแอในเรื่องบางเรื่อง จงเล่าเรื่องราวของเราให้คนที่เรารักฟังค่ะ จงแบ่งปันสิ่งที่เรารู้สึก ถ่ายทอดความรู้สึกของเรา แบ่งปันความทุกข์ให้กับคนที่เรารัก นั่นแหละค่ะคือความรักที่แท้จริง เป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้รับในขณะเดียวกัน เพราะชีวิตของคนเราโดยเฉพาะชีวิตคู่ค่ะ เราจะเข้าใจกันได้หรือไม่ นั่นคือการที่เรากล้าที่จะเป็นตัวของเราในทุกๆขณะกับคนที่เรารักได้หรือเปล่า ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เรามีความสุข ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่เราเสียใจ ไม่ว่าวันนั้นเราจะเป็นคนที่อ่อนแออย่างไร เราสามารถเป็นคนคนนั้นกับคนที่เรารักได้หรือเปล่า เท่านั้นแหละค่ะ ความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน กล้าที่จะแลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกัน ความรักเปรียบเสมือนการเดินทางค่ะ หากเรานั้นแบ่งปันซึ่งกันและกัน ความรักของเราจะยิ่งแน่นแฟ้นและยั่งยืนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ